ว่าอีมาเป็นแก้วมังกรลูกหนึ่งให้พี่ๆเบิ่งกัน นี่เป็นขั้นตอนแรกของการทำสวนแก้วมังกรนะคะ
ทำอะไรเหรอ
หล่อเสา
หล่อเสา
เหตุผลที่หล่อเพราะว่าประหยัดเงิน เพราะว่าถ้าเราไปซื้อเขามันแพง เราก็เลยหล่อเอง เห็นไหม
ก็ทำเองเลย
ใช่ ก็ทำเองหล่อเอง อันนี้เป็นพิมพ์เสา
พิมพ์เสานะ พาไปดูตรงนู้นหน่อย
พ่อกับลูกก็คือกัน แนวเฮ็ดเอา ประหยัดกว่าก็เฮ็ดเอาเนาะ
เออ
นี่ อันนี้คือเทเสร็จแล้ว เรียบร้อย ใช้เครื่องผสม อย่างโม้ปูน
ไหน ถ้าเสร็จแล้วอยู่ตรงไหน
เสร็จแล้วก็จะมาเป็นอันนี้ เสร็จแล้วก็จะเป็นตรงนี้ อ๋อ อันนี้เราทำประมาณ 1,000 กว่าต้น ตอนนี้ยังได้ครึ่งทางอยู่นะคะ นี่
1,000 กว่าต้นเลยเหรอ
ใช่ เพราะว่าจะปลูกอีกหนึ่งสวน ผู้ใดแบบว่าผ่านมาทางบ้านเตยก็แวะมาอุดหนุนแก้วมังกรพ่อหนูได้เด้อจ้า ส่วนนี้ก็เป็นข้าวเนาะ <laughs> เกี่ยวหมดแล้วก็ได้ตากคือเก่า เพราะว่ามันชื้นมันแฉะเนาะ
เฮ็ดซะอย่างตอนนี้เฮียนนี่ไหม
แม่น เฮ็ดทุกอย่างแล้ว เม็ดสวยๆ
เออ โอเค